สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ เราพบกันอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องถัดไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนนิดนึงว่า สัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนเรื่องอะไรไปคะนักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ
การบวก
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 ค่ะ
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 ใช่ เรื่องการบวกนะคะ และจำได้ไหมคะว่าคุณครูสอนเรื่องการบวกเลขกี่หลักไปบ้างคะ
หนึ่งหลัก
หนึ่งหลัก
สอง
หนึ่ง
สอง
หลัก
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 สามหลักค่ะ
สามหลัก ค่ะ
แล้วก็สามหลักค่ะ
ใช่ค่ะ เราได้เรียนเรื่องการบวกเลขจำนวน1หลัก2หลักและ3หลักนะคะ และเราได้มีการลองทำแบบฝึกหัดไปแล้วเนาะในเรื่องของการคำนวณเลข1หลัก2หลักและ3หลักนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการบวกเลขเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่เป็นการบวกเลขจำนวนเดิมซ้ำๆกัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ของการบวกเลข เดิมซ้ำๆกันเนี่ยผลของมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โดยที่คุณครูเนี่ยจะยกตัวอย่างเลขพื้นฐานเลยที่ทุกคน คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอก่อนนะคะนักเรียน ทุกคนเห็นหน้าจอคุณครูไหมคะ
เห็นค่
เห็น
ค
ะ
ค่ะ
่ะ
เห็นนะ โดยเลขที่คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือเลข2นะคะ ถ้าเราเริ่มจากเลข2ตัวเดียวเลย เลข2ตัวเดียวเลยนะคะ คุณครูยังไม่ได้เอาเลขใดๆมาบวกเพิ่มไปของกับตัวเขาเลยเนี่ย เลข2จะไม่มีค่าใดๆเลย เท่ากับค่าของเลข2ตัวนี้มันจะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
สองค่ะ
เท่ากับสองค่ะ
สองค่ะ
ใช่ค่ะ2ก็จะเท่ากับ2เหมือนเดิมนะคะ เพราะเรายังไม่ได้เอาตัวเลขใดๆมาบวกเพิ่มไปเลย ต่อไปถ้าคุณครูเอาเลข2เหมือนเดิม ยกตัวอย่างเลข2เหมือนเดิมนะคะ แล้วเอาเลข2มาบวกเพิ่มไปอีก1ตัว คราวนี้กลายเป็นเลข2บวกซ้ำกันกี่ตัวแล้วคะนักเรียน
สองตัว
สอง
สอง
ค่ะ
ตัวค่ะ
ตัว
ใช่ จากเดิมเนาะ จากเดิมทีเนี่ย เรามีเลข2แค่ตัวเดียว แล้วคุณครูเอาเลข2มาบวกเพิ่มไปอีก1ตัว คราวนี้กลายเป็นเลข2เนี่ยบวกซ้ำกัน2ตัวแล้วเนาะ แล้วถ้า2บวกซ้ำกัน2ตัวเนี่ย ค่าของมันจะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
สี่ค่ะ
สี่ ค่ะ
ใช่2บวกซ้ำกัน2ตัวค่าของมันก็จะมีค่าเท่ากับ4นะคะ มีค่าเท่ากับ4แล้วนะแล้วถ้าคุณครูคราวนี้คุณครูเอาเลข2บวก2เนี่ยมาบวกเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ เอาเลข2มาบวกเพิ่มอีก1ตัวเนี่ย คราวนี้กลายเป็น เลข2บวกซ้ำกันกี่ตัวแล้วคะนักเรียน
สามตัวค่ะ
สามตัวค่ะ
ใช่ตอนนี้เลข2เนี่ยบวกซ้ำกัน3ตัวแล้วเนาะ ผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
หกค่ะ
หกค่ะ
ตอนนี้เลข2บวกซ้ำกัน2ตัวผลลัพธ์ของเขาจะมีค่าเท่ากับ6นะคะ จากเดิมที เรามีค่าเท่ากับ4ใช่ไหมคะพอเราเอาเลข2มาบวกเพิ่มอีก1ตัวค่าของเขาก็จะมีค่าเท่ากับ6นะคะนักเรียนเก่งมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เลข2บวกซ้ำกัน3ตัวแล้วนะคะ เลข2บวกซ้ำกัน3ตัวมีค่าเท่ากับ6แล้วนะคะนักเรียนถ้าต่อไปคราวนี้คุณครูเอาเลข2มาบวกเพิ่มเข้าไปอีกหลายๆตัว คุณครูเอาเลข2มาบวกเพิ่มเข้าไปอีกหลายๆตัวโดยที่จะไม่ใช่เลขแค่2ตัวหรือ3ตัวที่เรายกตัวอย่างไปนะคะสมมติว่าเราบวกเลขซ้ำๆกันสัก5ตัว10ตัวหรือ30ตัวอย่างเงี้ยนักเรียนเริ่มจะเห็นถึงปัญหาของมันแล้วใช่ไหมคะว่า ปัญหาของมันคืออะไรนักเรียนลองช่วยคุณครูคิดว่าข้อเสียหรือปัญหาของการบวกเลขซ้ำๆกันหลายๆตัวเนี่ยข้อเสียเขาอยู่ตรงไหน เวลาเราบวกเลขซ้ำๆกันหลายๆตัวเนี่ยข้อเสียมันเป็นยังไงคะการเขียนมันจะยังไงเอ่ย
ยาวค่ะ
ยาวขึ้นค่ะ
ยาวไปค่ะ
ใช่การเขียนมันจะยาวใช่ไหมคะเดี๋ยวลองนึกภาพตามนะคะว่าเวลาเราบวกเลขซ้ำๆกันหลายๆตัวเนี่ยนะคะนักเรียนก็จะเห็นนักเรียนก็พอจะบอกคุณครูได้แล้วนะว่าปัญหาหรือข้อเสียของมันเนี่ย เวลาที่เราบวกเลขซ้ำๆกันหลายๆตัวเนี่ย ข้อเสียหรือปัญหาของเขาเนี่ยก็คือ การเขียนเนี่ยจะยาวใช่ไหมคะ พอที่การเขียนมันจะยาวเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้หรือ มีวิธีใหม่อย่างไรคะที่เราจะมาแทนการบวกเลขซ้ำๆกันหลายๆตัวที่เดิมทีเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยก็คือการเขียนในจะยาวเนาะ โดยวิธีใหม่ที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ย ทำให้การเขียนของเขาเนี่ยสั้นลง ไม่ว่าจะเป็นการบวกเลขซ้ำกันกี่ตัวก็ตามแต่นะคะแต่ว่ารูปแบบการเขียนของเขาจะสั้นเท่าๆกันเนี่ย นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่ารูปแบบหรือวิธีการใหม่เนี่ยที่เราจะเขียนให้มันสั้นลงเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรมีนักเรียนคนไหน อ่านหนังสือมาล่วงหน้าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่สอนมาล่วงหน้าบ้างไหมคะมีไหมเอ่ย
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะ ไม่มีไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่าวิธีใหม่ที่เรามาใช้แทนการบวกเลข ซ้ำๆกันเนี่ยนะคะ ที่เดิมทีปัญหาของเขาอ่ะคือการเขียนจะยาวใช่ไหมคะแต่วิธีใหม่เนี่ยเราจะทำให้การเขียนของเขาสั้นลง เราจะเรียกรูปแบบใหม่นะคะ เราจะเรียกรูปแบบนี้ว่าเป็นรูปแบบใหม่เราจะเรียกว่าการคูณนะคะนักเรียน เราเรียกรูปแบบใหม่ว่าการคูณนะคะดังนั้นนะคะในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของการคูณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันนะคะเกี่ยวกับความหมายของเขาว่าเขามีความหมายว่าอย่างไร การคูณมีความหมายว่าอย่างไรรวมถึงเครื่องหมายของการคูณมีรูปแบบไหนบ้างนะคะ แล้วเราใช้แต่ละรูปแบบเนี่ยอย่างไรบ้างตลอดจน การที่คุณครูอยากให้นักเรียนจำผลลัพธ์ของคำตอบได้เนี่ย เราจะมีวิธีการจำอย่างไรนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยท่องจำผลลัพธ์ของการคูณเนี่ย ผลลัพธ์ของการคูณการบวกเลขซ้ำกันเนี่ยนะคะ เพื่อไปใช้ประโยชน์นะคะหรือว่าจะไปใช้คำนวณในชีวิตประจำวันนะคะทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันนะคะในเรื่องของการคูณค่ะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตทบทวนนิดนึงเนาะเราจำได้ไหมเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่า รูปแบบเดิม ในรูปแบบการบวกซ้ำกันเนี่ยปัญหาหรือข้อเสียของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่การบวกเลขซ้ำๆกันเนี่ย พอ มันหลายๆตัวมากๆขึ้นเนี่ยข้อเสียของเขาก็จะอยู่ที่การเขียนนะคะการเขียนมันจะยาวใช่ไหมคะนักเรียน ข้อเสียเนี่ยนะคะของการเขียนนะคะ การเขียนของเขาเนี่ยก็คือการเขียนของเขาจะยาวเราจึงไม่ใช้รูปแบบเดิมละ เดี๋ยวเราจะมาใช้รูปแบบใหม่นะคะที่เราเรียกว่าอะไรนะคะนักเรียน ที่เราเรียกว่าอะไรคะการอะไรคะ
การคูณค่ะ
การคูณค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้รูปแบบใหม่ที่เราเรียกว่าการคูณนะคะ เราจะเอาการคูณมาใช้แทนการบวกเลขซ้ำๆกันหลายๆตัวนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียน ทุกคนคะคุณครูพอจะถามว่าคุณครูจะถามว่านักเรียนพอจะให้ความหมายได้ไหมคะว่าการคูณหมายถึงอะไรแล้วการคูณคืออะไรนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะ ความหมายของการคูณ
การบวกเลขซ้ำๆกันค่ะ
ใช่ไหมคะ คุณครูทบทวนนิดนึงเนาะว่า เมื่อกี้เราบอกแล้วนะว่ารูปแบบเดิมเนี่ยก็คือการบวกเลขเนี่ย ปัญหาเขา บวกเลขซ้ำกันเนี่ยปัญหาของเขามันอยู่ที่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือรูปแบบของเขาการเขียนของเขามันจะยาวใช่ไหมคะ เราจึงใช้การคูณมาแทนดังนั้นการคูณเนี่ยเป็นรูปแบบเก่าหรือรูปแบบใหม่คะนักเรียน
รูปแบบใหม่ค่ะ
รูปแบบใหม่ใช่ไหมคะ ดังนั้นการคูณก็คือความหมายของเขาก็คือ รูปแบบใหม่นะคะ รูปแบบใหม่ แล้วการคูณที่เป็นรูปแบบใหม่เนี่ยเราเอามาใช้แทนอะไรคะนักเรียน
การบวกเลข
เป็นการบวกค่ะ
ซ้ำๆกัน
ใช่ การคูณที่เป็นรูปแบบใหม่เนี่ยเราเอามาใช้แทนการบวกเลขซ้ำๆกันนะคะ คราวนี้นักเรียนลองช่วยคุณครูสรุปอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะว่าการคูณเนี่ยมีความหมายว่ายังไงคะนักเรียน
รูปแบบใหม่ที่ใช้
รูปใหม่ที่ใช้แทน
แทนการบวก
แทนการบวก
การบวก
เลข
เลข
เลขซ้ำ
ซ้ำๆกัน
ซ้ำๆกัน
กัน
ใช่ค่ะ การคูณคือรูปแบบใหม่ที่ใช้แทนการบวกเลขซ้ำๆกันนะคะนักเรียน คราวนี้นักเรียนก็ได้ทราบถึงความหมายของการคูณไปแล้วนะคะว่าการคูณคืออะไรนะคะ <coughs> ต่อมานะคะนักเรียน ย้อนมาตรงนี้นิดนึง ตรงรูปแบบเดิมนะคะ รูปแบบเดิม รูปแบบของการอะไรคะนักเรียน ตัวนี้ รูปแบบของการอะไร
บวกค่ะ
บวกค่ะ
รูปแบบของการบวกใช่ไหมคะ ลองย้อนมาอ่านนิดนึงนะคะ นักเรียนช่วยคุณครูอ่านบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดที่2นะคะ ที่คุณครูเอาเมาส์ชี้ไว้นะคะ ว่าอ่านว่าอย่างไรนะคะ บรรทัดนี้
2
สองบวก
สองบวก
บวก 2
สอง
สอง
เท่ากับ 4
เท่ากับ
เท่ากับ
ค่ะ
สี่ค่ะ
สี่
ใช่ค่ะ เราอ่านว่า2บวก2เท่ากับ4นะคะ เราเรียนกันไปแล้วเนาะในเรื่องของการบวกใช่ไหม ถ้าอันนี้ล่ะคะนักเรียนบรรทัดที่3นะคะ เราอ่านบรรทัดที่3ว่าอะไรคะ เราอ่านว่ายังไงคะ
บวก
2
สองบวก
บวก
บวก 2
สอง
สองบวก
บวก
บวก
สอง
2 เท่ากับ
สองเท่ากับหก
เท่ากับหกค่ะ
6 ค่ะ
ใช่2บวก2บวก2เท่ากับ6นะคะนักเรียน คราวนี้ถ้าคุณครูบวกซ้ำๆกันสัก10ตัว20ตัวล่ะคะนักเรียน เวลาที่เราจะเขียนเนี่ย เห็นข้อเสียของการเวลาที่เราจะอ่านเนี่ย นักเรียนเห็นข้อเสียของการอ่านตัวเลขไหมคะ ว่าการอ่านการบวกเลขซ้ำๆกันหลายๆตัวเนี่ย ข้อเสียเขาเป็นยังไงคะ มันเกิดการอ่านที่ยังไงคะ
มันยาวค่ะ
ใช่ การอ่านของเขามันจะยาวใช่ไหมคะ พอการอ่านยาวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย การอ่านรูปแบบเก่าเนี่ย ในการบวกเนี่ย เราจะไม่นิยมมาอ่านแบบนั้นแล้วเนาะ แล้วแต่เราจะอ่านในรูปแบบใหม่นะคะ อ่านในรูปแบบใหม่เนี่ย เราจะอ่านยังไงคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นักเรียน นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่คุณครูเอาเมาส์ชี้นะคะ คือ2บวก2บวก2เนี่ยนะคะ เป็นการบวกแบบไหนคะนักเรียน เลขมันทำไมกันคะ เลขมันอะไรกัน เลขมันเหมือนกันใช่ไหม
ซ้ำ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เลขเนี่ย ตรงเนี้ยบรรทัดเนี้ยเนาะเป็นการบวกเลขที่เหมือนกันแล้วเป็นการบวกที่ซ้ำๆกันใช่ไหมคะ อย่างตัวอย่างที่คุณครูบอกนะคะ ว่าบรรทัดเนี้ยมันเป็นการบวกเลขที่ซ้ำๆกันของเลข2ใช่ไหมคะจำนวนกี่ตัวคะนักเรียน เป็นการบวกเลขซ้ำกันจำนวน
สาม
สาม
3ตัวเนาะ
สามตัวค่ะ
ตัว
1 2และ3เนาะ มันบวกซ้ำกัน3ตัวเพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ยเราจะอ่านในรูปแบบใหม่ที่เป็นลักษณะของการบวกเลขซ้ำกันเนี่ย เราจะอ่านยังไงดีคะ ตอนนี้2มันบวกเลขซ้ำกันกี่ตัวคะนักเรียน
สามตัวค่ะ
สามตัวค่ะ
3ตัวนะคะบวกเลขซ้ำกัน1 2และ3ตัวนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะอ่านไหมคะเราจะอ่านเวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านในรูปแบบใหม่เป็นลักษณะของการบวกเลขซ้ำกันนะคะ เราจะอ่านยังไงดีคะเราจะเอาเลขไหนมาเป็นเลขตั้งต้นดีคะ เลข2
สองค่ะ
เขาซ้ำกันเราก็เอาเลข2ขึ้นต้นเลยเนาะ เอาเลข2มาอ่านว่า2เหมือนเดิม2บวกซ้ำกันกี่ตัวคะนักเรียน
สามตัวค่ะ
2บวกซ้ำกัน3ตัวเนาะ2บวกซ้ำกัน3ตัวเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ6ใช่ไหมคะ2บวกซ้ำกัน3ตัวเท่ากับ6เราจะอ่านในรูปแบบใหม่เนี่ยถ้าเราบวกซ้ำกัน3ตัวเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่า2เราจะเอา2มาบวกซ้ำกัน3ตัวเท่ากับ6นะคะทีนี้ถ้าย้อนมาตรงนี้อีก ครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนบรรทัดที่2ที่เป็น2บวก2เท่ากับ4เนี่ยนะคะนักเรียน เห็นวงกลมที่คุณครูวงไว้ไหมคะ
เห็นค่ะ
เราจะอ่านตรงนี้ว่ายังไงคะวงกลมที่คุณครูวงไว้เนี่ย
การบวกค่ะ
บวกค่ะ
ใช่มันเป็นการบวกใช่ไหม เราเรียกตรงนี้ว่า เราอ่านตรงนี้ว่าการบวกนะคะ แล้วเวลาเราเขียนล่ะคะเรานิยมเขียนแบบนี้ไหมคะว่า2บอวกบวก2เรานิยมเขียนแบบนี้ไหมคะ
ไม่
ไม่นิยมค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่นิยมเนอะเพราะการเขียนมันทำไมคะมันยาวใช่ไหม เวลาเราจะเขียนเนี่ยเราจะเขียนถึงกี่ตัวอักษรกันคะนักเรียน เราจะเขียนคำว่าบวกเนี่ย ถึงกี่ตัวอักษรคะเวลาเราเขียนเนี่ย เราใช้ถึง3ตัวอักษรเลยเนาะเวลาเราจะเขียนคำว่าบวกกันเนาะ นี่เราบวกแค่2ตัวใช่ไหม2บวก2เนี่ยเราจะ ต้องเวลาเราเขียนตัวอักษรเนี่ยเราก็เขียนถึง3ตัวอักษรเลย เราจึงไม่นิยมที่เราจะเขียนนะคะเพราะว่าการเขียนคำว่าบวกเนี่ยมันยาวเนาะ และถ้าการบวกเลขซ้ำกันมาก ตัวกว่านี้ล่ะคะ ยิ่งเป็นยังไงคะการเขียนเนี่ยมันจะยิ่งทำไมคะ <coughs> การเขียนมันจะยิ่งยาวใช่ไหมคะ
ยาวใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ พอการเขียนมันยิ่งยาว มันยิ่งทำให้เราเสียเวลา เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ เราจะมีวิธีไหนดีคะที่จะทำให้การเขียนของเขาเนี่ยสั้นลง แทนที่เราจะเขียนคำว่าบวก ยกตัวอย่างบรรทัดที่2นะคะ แทนที่เราจะเขียนคำว่าบวก เราใช้อะไรมาแทนคะ ตัวนี้เราเรียกว่าอะไรคะ
เครื่องหมายค่ะ
การคูณ
เครื่องหมายเนาะ เราเรียกว่า
เครื่องหมายคูณ
หมายบวกก่อนเนาะ เราเรียกว่าเครื่องหมายบวกนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้สัญลักษณ์มาแทนคำว่าบวก ใช่ไหมคะ เราไม่ได้เขียนคำว่าบวกลงไป เราใช้สัญลักษณ์มาแทน มันก็จะเหมือนกับการคูณหรือการบวกเลขซ้ำๆกันหลายๆตัวเหมือนกันนะคะ เราบอกว่า เราใช้คำว่าบวกเลขบวกซ้ำกันเนี่ย มันก็จะยาวใช่ไหมคะ เราก็จะมีวิธีการที่เราจะเอาใช้เครื่องหมาย เราก็จะใช้เครื่องหมายมาแทนเหมือนกันเนาะ เพื่อที่จะให้มันสั้นลงและรวดเร็วขึ้นในเรื่องของการคูณและการบวกซ้ำๆกัน เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า บรรทัดนี้เนาะสีม่วงเนาะ2บวกซ้ำกัน3ตัวเท่ากับ6และถ้าเกิดว่าเขียนล่ะคะนักเรียน เราเกิดเขียนคำว่าบวกซ้ำกันในรูปแบบการเขียนเนี่ยเป็นยังไงคะมันยังไงมันยาวใช่ไหม พอการเขียนมันยาวเนี่ย นักเรียนจะทำยังไงให้ การบวกซ้ำกันเนี่ยมีการเขียนที่สั้นลงเขียนยังไงคะ ทำยังไงให้มันการเขียนมันสั้นเหมือนกับการบวกเนี่ยคือเราต้องทำยังไงใช้อะไรมาแทนคะ ใช้เครื่องหมายนะคะ
เครื่องหมาย
เครื่องหมายค่ะ
ใช่ เราต้องใช้เครื่องหมายมาแทน เหมือนการบวกเหมือนกันเนาะ การคูณเนี่ยเราจะใช้เครื่องหมายมาแทนเหมือนการบวกเหมือนกัน ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณครูเริ่มจากเครื่องหมายบวกนะคะนักเรียนเห็นที่คุณครูทำเครื่องหมายบวกไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นหน้าจออยู่เนาะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
อันนี้สมมติว่าคุณครูเริ่มจากเครื่องหมายบวกนะคะ ถ้าคุณครูเริ่มจากเครื่องหมายบวกถามว่าเครื่องหมายบวกเนี่ยคุณครูเอามาใช้ นักเรียนช่วยคุณครูคิดนะคะว่าคุณครูจะเอามาใช้แทนการบวกซ้ำกันหรือการคูณเราใช้เครื่องหมายตัวเดิมได้ไหมคะนักเรียน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนาะ ที่มันไม่ได้เพราะว่าอะไรคะนักเรียน เพราะมันจะทำให้เกิด
เพราะว่ามันจะซ้ำกัน
ใช่เพราะมันจะทำให้เกิดความสับสนและมันจะซ้ำกันนะคะนักเรียนเราจึงไม่ใช้เครื่องหมายบวกเนี่ยมาใช้แทน การคูณเนาะเพราะฉะนั้นเราจะทำเครื่องหมายใหม่เนี่ย ให้เป็นเครื่องหมายการคูณเนี่ย ที่ให้เราจะทำเครื่องหมายการคูณหรือการบวกซ้ำๆกันเนี่ยนะคะให้เกิดความแตกต่างนักเรียนจะทำยังไงคะเพื่อให้เครื่องหมายบวกเนี้ยเป็นเครื่องหมายคูณที่มีความแตกต่างจาก เดิมทีที่เขาเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันเกิดความแตกต่างที่เราจะใช้แทนการบวกเลขซ้ำๆกันหรือการคูณนักเรียนพอจะบอกได้ไหมคะว่าเรามีวิธีไหนที่ทำให้มันเกิดความแตกต่างดีคะ
เอียงค่ะ
เอียงหรือหมุนมันนะคะ ทุกคนบางคนก็บอกครูว่าให้เอียงหรือหมุนใช่ไหมคะทีนี้ เครื่องหมายของการคูณการบวกเลขซ้ำๆกันเนี่ยเราจะใช้เครื่องหมายอะไรบ้างมาแทนการบวกเลขซ้ำๆกันหรือเครื่องหมายการคูณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเครื่องหมายของการคูณเขามีกี่รูปแบบมีรูปแบบใดบ้างและแต่ละรูปแบบเขาใช้งานอย่างไร เดี๋ยวเรามาศึกษาถึง เครื่องหมายของการคูณกันนะคะ เมื่อกี้ย้อนนิดนึงเนาะว่า เมื่อกี้ เรายังย้อนถึงเรื่องของเครื่องหมายการบวกใช่ไหมคะว่า เครื่องหมายการบวกเนี่ย พอเราเอามาใช้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันแตกต่างใช่ไหมคะถ้าเราจะมาใช้เป็นเครื่องหมายการคูณนักเรียนบางคนก็บอกให้คุณครูหมุน หรือ เอียงมันใช่ไหมคะเราก็จะได้มารูปแบบนี้แล้ว เราจะได้มารูปแบบของตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะบนหน้าจอเนาะเห็นเนาะทุกคน เราจะได้มาในรูปแบบของหน้าจอที่มันจะไม่ซ้ำและตอนนี้มันได้มาหนึ่งรูปแบบแล้วที่มันไม่ได้ซ้ำกับเครื่องหมายบวกนะคะ <coughs> รูปแบบของเครื่องหมายเนี้ย เราก็มาใช้แทน การคูณหรือการบวกเลขซ้ำๆกันแล้วนะคะนักเรียนเราได้มาหนึ่งรูปแบบแล้ว นักเรียนพอจะคุ้นไหมคะว่า เครื่องหมายตัวนี้เราเอาไปใช้งานตอนไหนบ้าง นักเรียนเคยเจอเครื่องหมายนี้เวลานักเรียนไปทำอะไรบ้างคะ เวลาเราไปทำอะไรบ้างคะนักเรียน เวลาเราเลือกตั้งหัวหน้าห้องคุ้นไหมคะเลือกตั้งหัวหน้าห้องเลือกตั้ง ประธานนักเรียนคุ้นไหมคะนักเรียน
คุ้นค่ะ
คุณค่ะ
เนาะเวลาเราเลือกใครเราก็จะไปกาไว้ตรงหมายเลขนั้นนะคะ เหมือนบางครั้งที่เวลาคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยไปเลือกผู้แทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่เลือกใครก็เอา เครื่องหมายนี้ไปกาไว้ตรงหมายเลขที่คุณพ่อคุณแม่นั้นเลือกไว้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น เครื่องหมายเนี้ยเขาก็จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งโดยคนทั่วไปเนี่ยเขามักจะเรียกเครื่องหมายนี้ว่าอะไรคะนักเรียน รู้ไหมมีใครพอจะรู้ไหมคะ ว่าเราจะเรียกเครื่อง
กากบาทค่ะ
กากบาทค่ะ
เราจะเรียกว่ากากบาทนั่นเองนะคะกากบาทสะกดยังไงคะนักเรียน
กอไก่สระอากอไก่บอใบไม้
ไก่ บอใบไม้สระอา
สระอาทอทหารค่ะ
ทอทหารค่ะ
ใช่ค่ะคำว่าบาทใน การเขียนคำว่าเครื่องหมายกากบาทเนี่ยนะคะเราจะใช้ทอทหารเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน รูปแบบนี้เป็นลักษณะ เครื่องหมายการคูณเนี่ยที่เป็นรูปแบบตัวกากบาททับกันเนี่ยนะคะ เราก็ได้มาแล้วหนึ่งรูปแบบนะคะนักเรียนซึ่งเป็นเครื่องหมายของการคูณหรือการบวกเลขซ้ำๆกันเราได้มาแล้วหนึ่งรูปแบบเนาะ ทีนี้ เวลาที่เราเนี่ยจะเอาเครื่องหมายนี้ไปใช้ในคอมพิวเตอร์หรือในโทรศัพท์ในการคำนวณเนี่ย ในมือถือเนี่ยเราจะเจอปัญหาไหมคะว่าถ้าเกิดเราเอาเครื่องหมายของการคูณเนี่ยในรูปแบบของกากบาทเนี่ย ไปใช้ คำนวณในคอมพิวเตอร์หรือในมือถือเนี่ยปัญหาของมันนักเรียนว่า ปัญหาของเขาเนี่ยมันคืออะไรคะ เครื่องหมายกากบาทเนี่ย เวลาเราไปใช้คำนวณเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ ตัวกากบาทมันไปซ้ำกับตัวอะไรคะอักษรอะไรเอ่ย
ตัว X ค่ะ
เอ็กค่ะ
ใช่ตัวกากบาทเนี่ยเป็นตัวอักษรที่มันไปซ้ำกับตัว x ในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน ถ้ามันซ้ำกันเนี่ยมันซ้ำกันหรือเหมือนกันเลยเนี่ยถ้ามันจะต้องทำให้เกิดความสับสนแน่นอนเนาะ พอมันเกิดความสับสนเนี่ยกรณีที่นักเรียนจะเอาไปใช้คำนวณการคูณในคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือแม้กระทั่งในโทรศัพท์มือถือก็ดี เราจะไม่นิยมใช้เครื่องหมายนี้ละ เราจะไม่ใช้เลยแหละเนาะเราจะไม่ใช้เครื่องหมายนี้แหละนักเรียนมีวิธีการทำอย่างไรดีคะที่เราจะไม่ทำให้ ไปการกากบาทตัวเนี้ยที่เราจะไปใช้คำนวณในคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ไปซ้ำกับตัว x ในภาษาอังกฤษนักเรียนจะใช้วิธีไหนดีคะ
เพิ่มเส้นค่ะ
เราจะเพิ่มเส้นใช่ไหมคะ นักเรียนบอกว่าให้เราเพิ่มเส้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราเพิ่มเส้นเนี่ยมันจะได้กี่รูปแบบเนาะเวลาเราเพิ่มเส้นเนาะ อันแรกเลยเนาะถ้าเราจะเพิ่มเส้นเนี่ย เราจากเดิมทีเรามีตัวนี้เนาะ ตัว x หรือตัวกากบาทเนี่ยเนาะจากเดิมทีเรามีเครื่องหมายนี้ถ้าเราเพิ่มเส้นเนี่ยเราจะเพิ่มจากแนวอะไรก่อนดี
แนวนอน
แนวนอนค่ะ
ค่ะ
เราเพิ่มแนวนอนเราเพิ่มแนวนอนเราก็ได้มาหนึ่งรูปแบบแล้วนะคะ แล้วเราเพิ่มแนวอะไรอีกดีคะ
แนวตั้งค่ะ
แนวตั้งค่ะ
อืม
เราเพิ่มแนวตั้งเราก็ได้มาอีกหนึ่งรูปแบบแล้วนะคะคราวนี้ เราเพิ่มแนวนอนแล้วแนวตั้งไปแล้วเนี่ยเราเพิ่มเอาทั้งสองอันเนี่ย ทั้งแนวตั้งและแนวนอนไปเพิ่มในรูปแบบที่3ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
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 เราก็ลองเพิ่มไปทั้งสองแนวเลยเนาะ คราวนี้เราก็ได้มาอีกหนึ่งรูปแบบ นอกจากเราจะเพิ่มจากแนวตั้งแนวเดียวหรือแนวนอนแนวเดียวแล้วเนี่ย เราก็เพิ่มไปทั้ง2แนวเลยนะคะ คือแนวตั้งและแนวนอนเนี่ย ก็จะเกิดเป็นเครื่องหมายลักษณะแบบนี้มานะคะ โดยเครื่องหมายคูณทั้ง3แบบนี้นะคะ คนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรคะ ให้นักเรียนสังเกตที่รูปแบบของเขานะคะว่ารูปแบบของเขามีลักษณะคล้ายๆกับดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นแฉกๆเขาเรียกว่าดอกอะไรคะนักเรียน
ดอกจัน
ดอกจันค่ะ
ดอกจันค่ะ
เขาเรียกว่าดอกจันนะคะนักเรียน เขาเรียกว่าดอกจันเพราะฉะนั้น นะคะนักเรียนทั้ง3แบบนี้ โดยรวมๆแล้วเขาเรียกว่าดอกจันนะคะที่คนทั่วๆไปเขาจะเรียกกันก็คือดอกจัน ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวกากบาทหรือ ตัวดอกจันนะคะ หรือที่เป็นเครื่องหมายดอกจันเนี่ย ตั้ง ไม่ว่าจะเครื่องหมายไหนก็ตามเนาะ ทั้งสองรูปแบบนี้ก็คือเครื่องหมายที่เราเอามาใช้แทนการคูณซึ่งใช้แทนคำว่าการบวกซ้ำกันด้วยนะคะนักเรียน ทบทวนอีกครั้งนะคะว่า ทั้งสองรูปแบบนี้เราเอามาใช้แทนคำว่าการบวกซ้ำกันโดยรวมเราจะเรียกเครื่องหมายเหล่านี้ว่าเครื่องหมายอะไรคะนักเรียนเครื่องหมายเนี้ยที่เราเพิ่มเส้นไปกันเราจะเรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะนักเรียน
คูณค่ะ
ใช่เราจะเรียกว่าเครื่องหมายคูณนะคะนักเรียนทั้งหมดนี้ก็คือเครื่องหมายคูณนะคะนักเรียน โดยเครื่องหมายคูณเนี่ยถ้าแยกเป็นหลักๆเนี่ยมีกี่รูปแบบคะนักเรียน
สองค่ะ
มี2รูปแบบเนาะ รูปแบบแรกเนี่ยก็คือลักษณะของ ที่คนทั่วไปเขาจะอ่านว่ากากบาทเนี่ยเนาะซึ่งกากบาทเนี่ยเราจะไปใช้ เราจะไปเจอแล้วไปใช้งานบ่อยๆเนี่ยก็คือตอนที่เราไปเลือกตั้งหัวหน้าห้องเลือกตั้งประธานนักเรียนหรือเวลาที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเลือกผู้แทนใช่ไหมคะเวลาเราเลือกใครเราก็จะกากบาทตัวเนี้ยไว้ตรง ที่เราเลือกเบอร์นั้นเนาะ อันนี้ก็คือรูปแบบของกากบาทนะคะ ส่วน อีกรูปแบบหนึ่งรวมๆแล้วเนี่ยคนเขาเรียกเครื่องหมายเนี้ยว่าเครื่องหมายดอกจันเนาะ อีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่2เนี่ยก็คือโดยรวมๆแล้วคนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเครื่องหมายดอกจันนะคะนักเรียน ทำไมถึงต้องมีเครื่องหมายดอกจันคะนักเรียนทำไมเราต้องเอาเครื่องหมายดอกจันเนี่ยมาเพิ่มเข้าไปในการคูณคะ เพราะอะไรคะ
จะได้ ไม่ซ้ำกับตัวอักษรภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ เก่งมากค่ะ เราจะใช้เครื่องหมายดอกจันเนี่ย เพราะเราจะไม่ใช้ เพราะมันจะไม่ไปซ้ำกับตัวเครื่องหมายภาษาอังกฤษเนาะ เวลาที่เราไปใช้งานใน คอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งในโทรศัพท์มือถือนะคะ เวลาเราเอาไปคำนวณเนี่ย ถ้าเราใช้ตัวกากบาทหรือตัว x ไปเนี่ย มันในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เนี่ยมันก็คำนวณไม่ได้เนาะ เนื่องจากมันไปซ้ำกับตัว x เขาจึงมีเครื่องหมายดอกจันเข้ามาเป็นตัวเพิ่มในการคำนวณที่เราจะไปใช้ในคอมพิวเตอร์ หรือในโทรศัพท์นะคะ เนาะเพื่อที่จะไม่เกิดความซ้ำกัน โดยทั้งหมดเนี่ยที่คุณครูกล่าวมาก็คือไม่ว่าจะเป็นกากบาทหรือดอกจันเนี่ย เราก็ทราบกันดีแล้วนะว่าเราจะมาใช้แทนเครื่องหมายคูณนั่นเองนะคะ คราวนี้นักเรียนพอจะทราบแล้วนะว่าการคูณมีกี่รูปแบบ แล้วแต่ละรูปแบบเขาใช้งานยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยว ทราบความหมายไปแล้วเนาะทราบรูปแบบการใช้งานไปแล้วเนาะในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวเอา เรื่องต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ